สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่างแล้วเนาะค่ะเนาะ
อืมว่างแล้ว
เป็นจังไดตกดีบ่ฝนทางพุ่น
โอ้ยเราปอกแป๊กตกแน่มาตกแน่
มาลอกปอกแปกเอามาเสียดายคักแท้ละให้เจ็ดสามสามเจ็ดบนมาออกล่างหึมันเป็นจังได
โอ้ยจากมันเป็นน้ำสื่อสื่อน้ำอยู่ในหลักสื่อมันเหมือนกันสื่อหลายพร้อม
นั่นติงึดหลายเสียดายคักเนาะให้บนลงล่างให้ล่างลงบนอยู่นี่ล่ะล่างก็ให้หกขึ้นบนออกหกสอง
ดวงบ่มี ดวงบ่นั่นตัวซื้อลอตเตอรี่เลย เจ็ดสามผมไปออกสามเจ็ดมันเป็นหยัง
อืม
บ่ได้กลับ
เนาะ ก็ให้เน้นๆเลยเนาะเจ็ดสามกับเก้าสามน่ะเนาะบุญแหม
แม่เนี่ย
มันไปออก
ตัวเน้นเจ็ดสามอย่างเดียวเน้นเจ็ดสาม คักๆกันนะ
ถ้าแม่นว่าให้สามเจ็ดเนาะคือสิได้อยู่เนาะฉลากกินแบ่ง
อืมถ้าเกิด
ดวง
มันเป็นเลขนะอยู่ก่อนมันไม่มีขายที่เจ็ดสาม
แม่นบ่อืม
เป็นสามเจ็ด
มันผัดไปออกข้างล่างสามเจ็ดตรงๆเลยเนาะ
แม่น
อืมอ่าบ่เป็นหยัง
เออเสียดายแฮง
ตามต่อบ่เป็นหยังเฮาเลือดนักสู้อยู่แล้วงวดนี้เป็นจังไดเฮางวดนี้
มันนี่คือเก่าแล้วก็มั่นใจอยู่
มั่นใจคือเก่าเนาะงวดในวันที่หนึ่งตุลาหกเจ็ดนี่เอาสู่ต่อตามต่อจากเป็นสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับ
จ้ะจ้ะ
เลข บนครับ
จ้ะบนค่ะ
เก้ากับแปด
วิ่งไปที่เก้ากับแปดเด้อ
เน้นที่เก้า
เน้นไปที่เก้าจ้ะ
จับคู่แปดห้า
ค่ะ แปดห้า
แปดหก
แปดหก
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าหก
เก้าหก
การแหวนสองคู่เก้าเจ็ดและเก้าสอง
กันคือเก้าเจ็ดกับเก้าสองจ้ะ
เอ่อเน้นตัวเน้นนี่ เก้าห้าเก้าหกครับ
เน้นไปที่เก้าห้ากับเก้าหกค่ะ
สามได้เลขหลักร้อย
หลักร้อย
เออหลักร้อยงวดมันหลักเขาอยู่เนาะ
เมียนจ้ะ
อืม
หลัก
มาแล้วมาแล้วหลักร้อย
หลักร้อยเข้าไปที่
อ่าหลักร้อยวันนี้ก็คือเก้าสองศูนย์สองหก
ศูนย์สองหก หลักร้อยจ้ะ
เน้นที่สองครับ
ฟันไปที่สอง จ้ะ
อืมสามตัว
ค่ะ
สองเก้าหก
สองเก้าหก
สองเก้าห้า
สองเก้าห้า
สองแปดหก
สองแปดหก
สองแปดห้า
สองแปดห้า
เน้นที่สองเก้าหกสองเก้าห้า
เน้นสองหางสองเก้าหกและสองเก้าห้าจ้ะ
ครับหาเลขกลาง
จ้ะล่างค่ะ
หนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งตัวเดียวบ่จ้ะ
ตัวเดียวครับตัวเดียว
ฟันไปตัวเดียวเลยเนาะค่ะ
จับคู่สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
กันเจ็ดเจ็ดสี่ตัว
เจ็ดสี่กันเด้อนี่ตัวนี้เนาะ
ก็ผมใจผมอยากกันสี่หนึ่งผลไม้สี่หนึ่งดีกว่าปะเอาสี่หนึ่งดีกว่าปะ
กันสี่หนึ่งอืม
อืมเอาสี่หนึ่งดีกว่า
ชอบ ชอบสี่หนึ่งบ่จ้ะ
เนี่ยมันเพราะมันหลุดจากสามหนึ่งมันเป็นต้องเป็นสี่หนึ่ง
อืมจ้ะ
เพราะว่าอย่างที่เลขนี้มันตรงกับเลขเมื่อวานนายกเลขนายกอายุนายกออกเนาะ
อ๋อค่ะแม่นอยู่
วันนี้ วันนี้นายกคนที่สามสิบเอ็ดห้าเป็นห้าออก
ถ้ามันมาเนาะมันชนกันพอดีกับหวยสูตร
คือคือตอนนั้นที่ว่านายกนายกปูเนาะที่ว่าเป็นนายกนะ
จ้ะ ค่ะ
มันรู้สึกว่าอยู่เลขเกี่ยวกับนายกมันสามงวดซ้อนมันฝันงวดสามสามงวดซ้อนแล้ว
อื
ออก
มค่ะ
นี่มันเลยบอกแล้วเลยบอกอายุมันแล้วกันวันนี้สิมันเป็นคนจากที่สบ
คนที่สามสิบเอ็ด
วันที่สามสิบเอ็ดแมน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 
อืมแต่ว่าเลขออกยากเด้สามหนึ่งนี่
มันตรง พอดี
สามหนึ่งออกยากอยู่เด้
อืม
แต่ว่าก็บ่แน่นอนคือว่าล่ะเนาะ
แมนอยู่
แม่นอยู่ทุกอย่าง
สามหนึ่งออกยากจริงอยู่แต่ว่าวันนี้มันก็ออกไปแล้วเที่ยวหนึ่ง
แม่นแม่นเคยออกมาแล้ว
แมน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 
จ้ะ ก็บ่แน่เนาะ
เออ
อืม
ก็เอาเป็นสี่คู่ซะเอาเป็นกันเลยสี่หนึ่งอ่ะล่ะ
จ้ะก็คือสามสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนี่คือเน้นแน่อยู่แต่ว่าก็กันไว้คือสี่หนึ่งเนาะคันบ่ออกสามหนึ่งนี่มันสิไปสี่หนึ่งทันที
แมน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 ถูกต้องถูกต้อง
อืม ค่ะอู้งวดนี้เลขงามเนาะเลขบนนี่เก้าห้าเก้าหกนี่เก้าเจ็ดนี่ดังคุงวดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดนี่ซื้อได้บ่เนาะเนาะ
เอาหาซื้อไว้หาซื้อไว้แต่ว่าเลขแปดแปดห้าเลขงวดนี้เก้ากับแปดนี่บนนี่ยังไงกับมาแน่นอนครับ
จ้ะ สูสีแม่นบ่จั่งใดก็มาให้เห็น
มาแน่นอนมาแน่นอนครับว่าตัวใดกับตัวหนึ่ง
อื
แต่ว่า
ม
ผมมักมักเก้าคนแล้วอะไรมักเก้าแล้วก็มักแปด
อืมอันว่านั่นอันเลขเก้ามันสิยังเดินอยู่แม่นบ่จ้ะ
แม่นอยู่
อืมแต่ว่าอย่าลืมเด้อเลขอันหลักร้อยนี่งวดว่างหันเน้นให้หกก็มาอีหลีเนาะหกหกสอง
แม่นครับ
จับตาเพราะว่าหลักร้อยก็แม่นเด้อคันเดินดีนี่สิเดินยาวเลยเด้ พูดถึงว่า ถ้าแม่นผู้ใดมักเลขสามตัวดอกว่าเนาะค่ะเซียน
แม่นครับถ้าไปมากเด็กสามตัวส่วนมากอะแต่มีสองตัวแม่นๆก็จับจับ
จ้า
หลักร้อยใส่ก็สิ บ่โปะอยู่บ่วันนี้
อืมถ้าจับได้แม่นๆเนาะสิบ่สามตัวแตกเพิ่นบ่
แม่น ก็งวดวันผมก็มั่นใจเลขเจ็ดสามว่าบนนะนั่นมาลงล่างเองเลยเพราะว่าอย่างปกติมัน มันซื้อหลายโพด <laughs> ซื้อเจ็ดสามซื้อหลายโพดงวดวัน
เจ้าของเนี่ยเจ้าของ
หลายเกินคาดเกินดวงเจ้าของ มันเลยหนีลงล่าง
อืมลงล่าง
เพราะว่าล่างผมบ่ซื้อสักบาทกลับบ่กลับพร้อมบ่กลับพร้อมบ่ซื้อล่างพร้อมซื้อแต่บนอย่างเดียวตัวเดียวโหโลสามเจ็ดเอเจ็ดสาม
อืม โอ้ โอ้สุดยอดเลยเนาะคือมั่นใจคักว่าเถาะ
สินะ มักแห้งมักแห้งมักแห้ง
อืมมันผัดออกลงล่างไปจั่งซั้นสอด
จะไปลงล่างซะหนี
อืมไปป้องขาดจ้อย จ้ะ
แม่นอยู่
งวดนี้ได้ต่อยไว้บ่ล่ะ
อืม ว่าวันนี้คือสิ ว่าบ่ซื้อหรอวะซื้อแต่ลอตเตอรี่แล้วปะ
อืมจ้ะคือสิบ่บ่บ่เสี่ยงดวงไว้ก็สิต่อยไว้คือลอตเตอรี่คือเก่า
อัน ต่อยไว้ต่อยไว้หน่อยละสักสิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นละ
อืมไว้ถ้าฟัง
อืมไม่แต่รุ่น
จ้ะแต่ว่าก็เพื่อนบ้านก็ยังคงเดิมเนาะผู้ใดสนใจจั่งใดก็ แอด ไอ ดี ไลน์ ไปได้เลยเพราะว่าก็ปัก ไอ ดีไลน์
ครับครับครับแต่ยังเดินอยู่เพื่อนบ้านยังเดินอยู่เมื่อคืนกับเขาอยู่มันก็หลุดไปสอง
คือเก่า
มันก็หลุดไปสองงวดสามงวดบ่
อืมแล้วก็
อ่าหลุดไปสามงวดแล้วเขามาอีกแล้วว่ามันเข่ายาวเราก็ต้องหลุด
โอ้ค่ะก็ตามนั่นล่ะตามสถิติมันเข้าแล้วก็หลุด
ครับเข่ายาวเด้มันเข่ายาวเข่ายาวมากกันหลุดเนาะ
เดินยาว อืมจ้ะถ้าผู้ใดมักเพื่อนบ้านก็เหมือนเดิมเนาะ ไอ ดี ไลน์ ก็สิปักให้คือเก่าสามารถทักทายทั้งคนโคราชไปโดยตรงเพราะว่า อ่าสิได้เบิ่งนำกันเพราะว่าสาวบ้านนาบ่ได้ลงทั้งเพื่อนบ้านเนาะค่ะแม่นว่าผู้ใดชอบ
ครับ ครับครับ
จ้ะ
อืมครับถ้าชอบ
สำหรับหวยไทยก็ตามนี้
add ไลน์มาโหลด add ไลน์มาโหลด
จ้ะคือเก่าเนาะสำหรับหวยไทยก็ประมาณนี้ค่ะมันผู้ใดสงสัยทางหวยไทยรัฐบาลก็ทักทายทางอ่าคนโคราชได้คือเก่าเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะเอาบ่รบกวนเวลาให้เฮงปังๆงวดนี้จังใดก็ ให้ได้ตรงๆเด้อจังใดก็ได้บ่แม่นว่าให้บนขึ้นล่างให้ล่างขึ้นบนเนาะเซียนเนาะ
<laughs> ครับครับ
<laughs> ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ